สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับท่องเที่ยวบ้านๆทำกินทำขายนะครับส่วนน้อยๆปลูกร้อยอย่างนะครับคลิปนี้นะครับจ๊ะเอ๋จะพามาชมนะครับ อู่นะครับของช่างติ่งนะครับผม อยู่อำเภอวังม่วงนะครับผม ว่า ช่างติ่งนะครับบริการอะไรบ้างนะครับผม
สวัสดีครับ ผม ช่างติ่ง หรือว่าที่เขารู้กันจักกันในนามวิอูสีใหม่การช่าง รับบริการเคาะพ่นสีรถยนต์ทุกชนิดนะฮะ อย่างน้อยๆผมก็ขอขอบคุณช่องของจ๊ะเอ๋ CHANNEL ด้วยที
ครับผม
่ ที่เขาเรียกว่าอะไรมารีวิวอู่ให้ผมเพื่อที่จะให้
ครับวันนี้มารีวิวให้ช่างติ่ง ครับ
เพื่อที่จะให้ทางลูกค้าทางวังม่วงหรือเขตใกล้เคียง
ครับผม
ได้เอารถมาทำกับผม
ครับ
อ่า ผมรับประกันด้วยนะฮะ
ครับ
รับประกันด้วยแต่ว่าลูกค้าต้องสำรองจ่าย
ครับผม
อ่า เดี๋ยวยังไงก็ลองคุยกับพี่จ๊ะเอ๋ดู
ได้ครับผม ครับช่างติ่งก็บริการเคาะพ่นสีนะครับผมนี่เป็นผลงานที่เสร็จแล้วนะครับกระบะข้างนะครับวิ่งเลยครับท่านผู้ชมสนใจติดต่อมาได้นะครับผมอยู่เขตอำเภอวังม่วงสระบุรีนะครับผม ห้องพ่นสีนะครับท่านผู้ชมสนใจเบอร์โทรตามนี้เลยใช่ไหมครับช่างติ่งครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ศูนย์หกห้านะครับ ห้าเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสามเจ็ดนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับรถซิ่งด้วยนะครับผมรถวัยรุ่นนะครับรถใช้งาน
ใช่รถรถรถใหม่ๆเราก็รับนะ
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับท่องเที่ยวบ้านทำกินทำขายสวนน้อยปลูกร้อยอย่างกับจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับวันนี้มารีวิวนะครับอู่ช่างติ่งนะครับผมเคาะพ่นสี
ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ของพี่จ๊ะเอ๋ช่วย มาบริการอู่สีใหม่การช่างด้วยนะฮะ
ครับผม
ยังไงก็ฝากติดตามผลงาน
ครับ
ของพี่จ๊ะเอ๋และก็ของผมด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วพบกับจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับท่องเที่ยวบ้านๆทำกินทำขายสวนน้อยปลูกร้อยอย่างนะครับสวัสดีครับ